เราก็จะมาดูนะครับ สุขภัณฑ์นะสุขภัณฑ์มีหลากหลายรูปแบบนะครับเริ่มตั้งแต่นี้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นแบบฝัดวาล์วนะครับฝัดวาล์วก็เดินท่อในผนังนะครับแล้วก็ใส่ฝัดวาล์วท่อที่ลงมาก็จะเป็นท่อประมาณหนึ่งนิ้วนะครับน้ำดีนะครับน้ำดีก็ลงมาใช้ใช้ฝัดวาล์วนะครับฝัดฝัดวาล์วนะครับ อันนี้เขาเรียกฝัดแท้งนะครับฝัดแท้งอ่านี่ครับก็จะเป็นตัว ทั่วๆไปที่เราเจอบ่อยนะครับตัวนี้ครับนี่ครับพอเจอบ่อยลักษณะของเขานะครับตัวนี้ก็เป็นลักษณะตัวเดียวกันนะครับตัวเดียวกันนะครับผม อ่าพอถึงตัวนี้อาจจะหรูขึ้นหน่อยนะครับก็ตัวนี้เป็นชิ้นเดียวสุขภัณฑ์วันพีซคืออุปกรณ์ชิ้นเดียวนะครับติดตั้งถ้าแตกแล้วก็แตกเลยนะครับผม อุปกรณ์ก็คือต้องซื้อใหม่นะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับส่วนตัวนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยได้เจอนะครับตัวนี้เป็นติดผนังนะครับ นี่ครับติดผนังเนาะอุปกรณ์ต่างๆก็ต้องเดินท่อเดินอะไรต้องหลบนะครับหลบคานหลบอะไรต่างๆแล้วก็ต้องอาจจะทำผนังเบิ้ลนะครับผนังเบิ้ลของเขาเนี่ยตัวนี้ก็ต้องใช้เป็นผนังเบิ้ลออกมาเพื่อให้มีช่องสวิตช์นี่ครับช่องสวิตช์ต่างๆอุปกรณ์ต่างๆเพราะติดรอยนะครับติดรอยอุปกรณ์ติดผนังนะครับผมนี่ครับส่วนตัวนี้ ที่เราเจอบ่อยนะครับเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นตัวของไทยนะครับไทยสไตล์นะครับไทยสไตล์ก็มีทั้งหนึ่งฐานเตี้ยและก็ฐานสูงนะครับผมฐานสูงก็มีไว้ก็ง่ายไม่ต้องไปก่อฐานส่วนตัวนี้นะครับบางคนก็จะต้องก่อฐานขึ้นไปนะครับอาจจะไม่วางที่พื้นเพราะว่ามันมีตัว ฐานของตัวไทยสไตล์นะครับผมอุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะคุยในเรื่องของการติดตั้งนะครับการติดตั้งเพื่อให้มีเทคนิคในการติดตั้งไปเล่าสู่กันฟังนะครับสักครู่นะครับ